ไปหามเข้าใกล้
สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสุบอนสิซ่อนสัจจะคือเก่าพี่น้อง
ไอ้ยี่ดำออกไปไกลๆพี่ลูก
เคยไหมพี่น้องเอ้ย บ่ได้พี่น้อง
อายุ
เตรียมสุดพี่น้องอ้าว เตรียมสุดพี่น้อง เคยพี่น้อง
เอามาเอามาตั้งโต๊ะหนึ่งเคย
เออ
ต้องมากีบเนาะ
อ้าว เออเสืองามด้วยเนาะเสือนี่เขาก็เคยเนาะ
บิดบิดก่อนที่ลุงบิดบิดบิดก่อนบ่บิดบ่
บิดบิดคือการ
สรุปว่า
เออลงที่ติ
รอหลังนี้ดูโยต้องไป
เออโอ้ย โอ้ยไปผ้าอะไร <laughs> เออจะใช้แต่งโตอยู่ อืม คันลายคนอยู่พี่น้องผมมาสู่เคยนะพี่น้องเนาะ
สุดยอด
อืม
สุดสุดยอดเลย
ป้ามันจะกินดินนะ
บ่แล้วบ่แล้ว
อืม
ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเบิ่งแผนที่ว่าได้อยู่นะลงทาง
คุณก็เสือบ่เขากันเนาะ
อันนี้แต่เขาก็ไอ้โม่เนี่ยเบิ่งแผนที่ว่ากันเนาะ
พาย
มาทางหลาด ได้บัว
เอามาให้นะมาให้นะ ไปนะไปนะครับ เอามาให้นะมานะ
อาบ่ซื้อบ่ได้พี่น้อง
หมอสื่อพี่น้อง พี่น้องเคยพี่น้อง อืม อืม อ่าพี่น้อง เคยใหม่นะ
แม่นบ่ซื้อ พามพาม
อืม
ตามบ่
พามผู้เห็นนี่ขี้โถ
<laughs>
นะ บ่มีเลย
เจ้าภาพบ่
มาได้ได้กันแน่
อืม เจ้าบ่าวพี่น้อง
ใช้แพ้ก่อนเด้ อ้าวลืม ลืมแพ้ไผถือแพ้มา
อ่าพูดแล้ว
ตายรถหมอซื้อบ่ได้สิเสียเหล้าให้เขาแหละ
อืม
เอามา
ได้เอาแพ้แล้ว
บ่เสียเหล้าก็ยังไผ เออมา
เสียแต่แท้เราเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยเนี่ยก็เสียอยู่แล้วเรามันนี่นะ
โตเด้บ่ได้ถือบ่
เตรียมพี่น้อง
ใช่นะ
เนี่ยขันเจ้าของเด้
มีมีนะยิงมีนะยิงกันนะจะบอก
อืม
บ่ได้ยิงกันศัตรูเด้อ
ถือไว้ได้อาวุธเด้อถือเด้ออาวุธนั่น
มามา ให้พามบอกทายนะพามที่ทายมา
คือมา
จันไปเลย
ไปไปเคยปลอมมาหน่อยแม่ บ่แล้ว
นี่นะบ่
ป้าขี้พูดเนาะ
แค่คิด
หลายรถคอยเขายิกรถ
นะ
เข็มขัดบ่มีบ่เฮ้ย
เข็มขัดบ่
เข็มขัดบ่มีบ่
เอาเข็มขัดนะแม่บ่
เข็มขัดครับนะเฮ้ยแพ้ มีแล้วเข็มขัดนะ
ได้แล้ว
ไอเสียร้านไผก็ได้
บ่บ่ เข็มขัดเอ้ยมีละยายมีละ
มีแล้วมีแล้ว มันคือปีนได้นะ
เกิบเจ้าบ่าวกับเกิบอีแตกพี่น้องเอ้ย
ถ้าแป้งซะนะ
บ่แม่นเกิบเจ้าบ่าวผัดพูนรู้ลามา
เฮ้อ
บ่ได้ ยืมมาได้หน่อยยืมเจ้าบ่าวซะ
บอเดี๋ยวนี้แล้วมันถึกแล้ว เออมันบ่แม่นผู้หญิงแบกมันต้องเบี่ยงลง
ท่าข้อก็ได้ท่าหนักก็ได้
เก้านั่น
<laughs>
เมซอน
ไม่ใช่ซ้อน
ติ๊กได้มีอยู่บ่
เออตักติ๊กแน่โอ้ย
ป้าของเองมันแดงแห้งเลยเฮ้ย
เฮ้ยท่านั้นหนึ่งเฮ้ยท่านั้นหนึ่งเออกับพ่อ
ใช้ใช้หลังใช้อันนี้แก้วใช้จอกนะ
ได้
บ่บ่จอกมาให้ จอกมาน้ำ
เฮ้ยเบ้อ ติ๊กหน่อยหนึ่งเลย
ติ๊กนั้นหนึ่งก็ได้
เออถ้าโดดที่
เบิ่งเอาเด้อไปผู้บ่ทันได้แต่งนะเบิ่งเอา
เบิ่งอาบ่
ที่ส่งมาแล้วเบ้อทายให้มันโลด ใส่โลด ลายได้ยังวะ
พวกมันรุ่น ป้าหนานะปั๊บ
เพราะอันบริมีทงสีขาวบ่
นี่ของเองนี่ได้นี่
เออ
เออ
เด็กเกิดสักข้อนั่นเด้
อันนี้สิถอดเกิดแล้วให้เจ้าบ่าวใส่
ผักลักกดแชร์ฝากติดตามช่องสดจ่อยก่อนนะพี่น้อง อืม ท่านาแน่เออ เมื่อขากับนาเนาะ
อืม
ให้มันจะซ้อน
ว่าแต่นั่นแหละ
นั่นน่ะผากแย่นะแม่เอ้ย
คอยว่ามันเห็นกับเขียวนักกว่าเก่า
อืม ฮ่าฮ่า
ถ้าเห็นกับเขียวนักกว่าเก่า
หิมตาหาแม่
เอา สีเจ๊คือบอกสีชมพู
เอา
ใช่บ่เนี่ย
เอาไปแล้วได้สิปิดปากอยู่
บ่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 ปิดบ่คือบ่คือ
สรุปแต่ง
ใช่มันซาฮอดนั่นแหละเออ
พี่น้องเอ้ยกูมาเต็มเลย
มีแต่คนมาลุ้นพี่น้องคน โอ้
ขนาดอ้ายอยู่บ้านดงบางแง้วผมยังได้มา
มาฮอดพี่
มาบ่ได้งานร้านชายกัน
แม่น
เออ
ครับเป็นได้ผ่านอยู่บ่
พระเจ้าให้ไปล่ะบ่เดียวนี่ เจ้าสาวยังแต่งหน้าบ่แล้ว
ซะซะแต่หน้าพระแล้วจ้า
เป็นเด็กน้อยอยู่ บ่ได้เป็นผู้ใหญ่แล้วบาด
อ้าว บ้านน่ะเล่งทั้งเจ้าบ่าว
อืม
เพื่อขึ้นแล้วเพื่อไว้
เอิ้นถามมึงดูแล้วละบ่
ยังยังยัง
เจ้าบ่าวพี่น้อง
มันลืมแล้ว
อืม
ใบอันนี้เด้ใบอันนี้เด้
เอา
โอ้ยอยากจัดอยู่
ไปไปไป
มันยังหาอยู่ว่าซั่น
อืมยังไปยังไปยังไป เคยพี่น้อง
เตะตาง่วง
อืม
คนอยากโตเลย
เคยมาเลยพี่น้อง เคยมาเลย โอ้ยเคยมาเลยพี่น้อง โอ้ยจังจังเคยเธอไหนกูว่า เออ
ข้างพามน้ำเนื้อพามก็ฮ้อนไหม
อืม เคยพี่น้อง อืม นั่นนะ เจ้าสาวพี่น้อง คนกับบลาพี่น้อง
พูดกินแล้วบ่ได้
เคยพี่น้อง
ว่าว่ากันแล้วเด้
ว่ายขอยังเที่ยวเรา
เจ้าสาวรอถ่ายพี่น้อง มา เขาเคยพี่น้อง
ใช่ค่ะฮดเอาแม่
บ้าพี่น้อง
คอยบ่ฮดก็ได้
เคยติดไปพี่น้อง
เอาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
เอา
ได้ผู้ละซอง
ฮ่า ฮ่า คนละซองคนละซอง
ให้บ่ได้ซองหรอบ่ให้ข่าวเนาะบ้าน
อืม
บ้านอันนี้ผัดเป็นแนวนี้เนาะ
เจ้าสาวเฮา
ห่วงเลย
บ้านอันนี้ผัดเป็นแนวนี้
น่าเจ้าสาว
เอาว่าจะสาวสิบ่แลบ่นี่
สองสองสอง
เอา
ป้าเจ้าสาวพี่น้องคืองานเจ้าสาวดีวะ
ได้นะบ่ เอานี่
อืม
มาเบิ่งเด้อเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะ เจ้าบ่าวเปลี่ยนเลย
เจ้าบ่าว
งามเนาะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้อง
พ่อเจ้าบ่าวจังใจยังลูกจะขาด
อ่ะใจเพราะเพราะ
เออออกรถ
เขียนยังบ่ได้
ขนาดเห็นมือมือเดียว
มือเดียวเลยให้เขาตีแล้วเขาจะตึ้มตึ้ม
สองมือสองมือ
ไม้หมูเจ้าสาวนะ
นี่แต่แท้ปะ
คือว่าบัตรบัตรสูตรแล้ว
ว่าเห็นได้ต่อบานนี้
บ่ได้มีบัตร เห็นก่อนไข่ก่อน
ฮ่าฮ่า
โอ้เออ
อ๋อเขามาบัดบ่ได้ว่าอะไรเออ
เออ
ว่ายมาหลัดว่าย ว่าย
อะไรยังไง
จบประเทศวะ
ยังมีดีจะชั่วโมงนึง
อะไรก็
<laughs>
มาฮอด
เออเห็ดเซอร์อยู่วะ
บ่แม่นมาฮอดแล้วบ่ฮู้แนวเฮ็ด
อืม
อัน เจ้าภาพให้เข้าอ่ะสั่งให้เข้าโค้งกันโลด
อืม
มันจบโลด
จบประเทศวะ
อ่า
คือเราพี่คือ
บ่แม่นเอาตัวนั้นบ่มาสิ วันนี้เอาอันแต่งห่วยคันนั้นนี่นะหอมกันถ่าเป็นยัง
อืม
อ่าหอมกันหา
เออ
เอาฮอปไปฮอปไปอ่าอ่า
อยู่ออก
เจ้าบ่าวหอมเจ้าสาว
พัตตาเออจะเศร้าฮอปจะบ้าแต่ว่า
อ่าโอเคโอเคได้ละ
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่า
ห่วยเจ้าบ่าวแล้วเฮ้ย
อ่า
เอา
อ่าอ่าเออ
แคปเตรียมแคป อืม
ห้ามยอบเด้อ
เตรียมแคป
อ่านับนับแค่นั้นครับ อ่าอ่า
โอ้ยบ้า
เออ
อ่ะอย่ายอมแพ้ดิลูก
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้เออ
เออยัดเข้าไป
กอดคอหอมแก้มแล้วแหละ
เออ
จัดไปเออ
เออ
เออ
มีสติ๊กติดแก้ม
จะติ๊กติ๊กแก้ม บ่บ่ต้องเสร็จดอก
อืม
บ่ต้องเซ็ต
ต้องเสร็จแล้วเออมาว่าจะซื้อ
อืม
อืม
เจ้าบ่าวหอม
ยาเจ้ายา
เจ้าบ่าวต้องหอม
สองข้างบ่
เจ้าบ่าวเนาะฮอปไปแล้วคันเอาอีกบานี้ละเลี่ยได้บานี้ได้
อืม เออ
ว้ายก็สิหายล้ำกระโดดแท้
โอ้แตกแล้วยังทันได้แล้ว
เออ
อืม
ก่อน
เจ็บคอเลยพี่น้อง
มาแล้วบ่ไก่แล้วผิดบ่ ได้มาแล้วมาแล้ว พี่น้องเอ้ย
แม่น
มันบ่ฮู้บ่จักเลยบ่ได้แต่งไว้
อืม
ลาแหละพี่น้องฝากติดตามสอบศึกษาคือเก่าได้แบบเด้อ
อีหยังของมึงอีจ่อย
เอา
อ๋อ
อย่างอะไรเออ
เออ
เอาจับทุกอย่างอะไร
แต่ว่าจะจำหลายๆเห็นว่าก็ได้
เอา
หมอหมอสื่อให้นักๆกูเด้อมื้อ
เก็บความ
จะจะเปลี่ยน
นี้เด้อ
สะอาดแล้วเออ
มือเด้อเปลี่ยนมือได้นี่
จักมันเป็นอีหยัง
เอาเอาเอาเข้ามา
อ้าว
เอาเอาเอา
ลูก
อะก้มมา
เข้ามาเอาก้มเข้ามา
อ้าวก้มเข้ามา
เอาเลยเอาเลย
ก้มมา เหนื่อยก็บอกค่ะ ก้มมาพี่
ข้างค่อยข้างใดเขามีข้าง
ข้างซ้ายกลัว ผู้หญิงก็ซ้ายซ้ายก็กลัว
อ่า
เอาครัวทับไส้บ่ เอาเจ้าบ้านนักๆเลยมา
เอาหนึ่งสองสามโอ้ยจะสามมาถือบางทีกลายบาทนี่
เอาเอาเลยเลย เอาเลยพี่น้อง
เอาเขามานี่
ตามสอบศึกษาครับ
น้ำมาเตรียมให้กินแล้วบ่
ฝากไลค์กดแชร์เพื่อใหม่คลิปหน้าสบายดี
ด่างพูดเลย เนี่ยเรา